ใครกำลังหาอยู่เจ้าตัวนี้เลยประแจไฟฟ้าของทาง jiapu ประแจไฟฟ้าในตัวนี้ก็คือเป็นประแจไฟฟ้าที่ให้กำลังแรงบิดมากสุดถึง หกสิบ นิวตันเมตรนะครับ หัวตรงนี้เป็นหัวขนาด สามทับแปด แล้วก็ขันเข้าขันออกโดยการเปลี่ยนตำแหน่งที่ตรงนี้ นี่ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless โครงสร้างพลาสติก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีแรงดันไฟขนาด ยี่สิบเอ็ด โวลต์ แจ็คแบบ เอ็ม ที จะใช้แบบกี่เซลล์ก็ได้นะ จะเป็น สิบ เซลล์ สิบห้า เซลล์ก็ได้ได้หมด อันนี้เป็นแจ็คเป็นแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับข้างใน นี่ใส่เข้าไปในตำแหน่งนี้ เสียงก็ประมาณนี้ เขาจะช่วยขันเข้าไปให้แน่นถึงระดับหนึ่ง หรือถ้าน็อตที่มันแน่นอยู่แล้วมันจะขันไม่ออกนะครับ เพราะว่าแรงบิดเขาแค่ หกสิบ นิวตันเมตร แต่เขาจะเป็นตัวช่วย การที่เราขันให้แน่นสุด เขาจะมีเจ้าตัวบล็อกบล็อกตัวเนี้ยคอกแคกตัวเนี้ยแถมมาให้ด้วย ก็คือขันคลายตรงนี้ออกนิดนึงก่อน หรือพอตอนจะขันเข้าขันย้ำให้แน่นก็ใช้ไอ้ตัวนี้ได้ แต่ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราขันน็อตเหล่านั้นออกมา เพราะว่าแรงบิดเขาจะอยู่แค่ หกสิบ นิวตันเมตร มันไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าสามารถที่จะเข้าไปยังซอกซอกซอกซอยเข้าไปยังพวกมุมอะไรต่างๆ ที่ไอ้บล็อกปกติเข้าไปไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย อุปกรณ์ของเขาก็จะมี hard case มาให้แบบอย่างที่เห็นนี่แหละ แล้วก็จะเป็นพวกลูกบล็อกไซส์ต่างๆ แล้วก็จะเป็นในตัวของการขันพวกดอกอะไรทั้งหลายนี่แหละ แบบนี้เลย ใครสนใจยังไงหรือไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ ผมแนะนำให้ไปดูในตะกร้าสีเหลืองในในคลิปนะครับ ยังไงค่อยเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในตะกร้านั้นนะ หรือถ้าจะกดสั่งซื้อก็กดได้เลย โอเคครับ